พูดถึงเกษตรนะคะทางกรมวิชาการเกษตรเขาจัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีและการผลิตพืชภาคใต้เนื่องในโอกาสครบรอบ
ครับ
50 ปีนะคะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้เพื่อยกระดับรายได้ให้ดีขึ้นนะคะในภาพที่เห็นก็คือคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยคุณระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรและคุณพัชยพลหมื่นแจ้งรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรไปเป็นประธานเปิดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีและการผลิตพืชภาคใต้เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่ระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 เมษายนนะคะ ก็มีเกษตรกรในจังหวัดกระบี่แล้วก็พื้นที่ภาคใต้เข้าร่วมงานคึกคักมากนะคะในงานก็เสนองานวิจัยเทคโนโลยีต่างๆด้านการเกษตรแบ่งเป็น 9 โซนค่ะก็คือโซนพืชไร่พันธุ์ดีให้รายได้ดีและรวดเร็วเช่นข้าวโพดถั่วรัง แล้วก็พืชพันธุ์ดีของกรมวิชาการเกษตรนะคะโซนพืชผสมผสานหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงโซนพืชท้องถิ่นพืช GI อนาคตเพื่อเศรษฐกิจใหม่ในพื้นที่ภาคใต้ โซนสาธิตแปลงส้มโอทับทิมสยามเพื่อส่งออกและนวัตกรรมการผลิตพืชเศรษฐกิจของภาคใต้รวมทั้งปาล์มน้ำมันทุเรียนมะพร้าวและกาแฟนะคะ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการผลิตชีวภัณฑ์และปุ๋ยชีวภาพและการทำผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์การแปรรูป น้ำมะขามป้อมค่ะแล้วก็เกษตรกรเนี่ยสามารถเข้ารับบริการ Grab Mobile ตรวจวิเคราะห์ดินอย่างรวดเร็วตรวจวิเคราะห์น้ำขอใบรับรองเป็นใบรับรอง GAP นะคะ พืชอินทรีย์พร้อมเรียนรู้ในการใช้แอป service ของกรมวิชาการเกษตรและความรู้ทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นพรบปุ๋ยพรบวัตถุอันตรายและพรบคุมยางได้ด้วยค่ะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์นะคะยังระบุด้วยค่ะว่าการจัดงานภายใต้แนวคิดวิชาการเกษตรนำเทคโนโลยีล้ำเกษตรกรรมได้ยั่งยืนนะคะ แนวคิดนะคะวิชาการเกษตรนำเทคโนโลยีล้ำเกษตรกรรมใต้ยั่งยืนนี่คือแนวคิดค่ะ นอกจากช่วยเผยแพร่ผลงานวิจัยด้านพืชเทคโนโลยีการผลิตพืชนวัตกรรมเครื่องจักรกลทางการเกษตรแล้วยังช่วยสร้างการรับรู้บทบาทภารกิจของกรมวิชาการเกษตรในพื้นที่ที่รับผิดชอบภาคใต้เนี่ยนะคะที่ได้ดำเนินการมาตลอด 50 ปีและที่สำคัญก็เป็นโอกาสดีค่ะที่เกษตรกรในพื้นที่จะได้นำองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดในครั้งนี้ไปใช้ต่อยอดพัฒนาสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเกษตรกรต่อไปค่ะ
พี่น้องทางภาคใต้เนี่ยเป็นพี่น้องที่เข้าใจเกษตรมากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจรู้ว่าที่จะต้องปรับเปลี่ยนในการปลูกอย่างไร กรมวิชาการเนี่ยมาเสริมความยั่งยืนอย่าง ปาล์มน้ำมันเนี่ยภาคใต้เนี่ยยิ่งเป็นกระบี่เนี่ยจะปลูกมากเลยแต่ทำยังไงจะปลูกปาล์มน้ำมันแล้วเนี่ยท่านอาจจะปลูกจากพันไร่นะคะทำยังไงปลูกแค่500ไร่ลดน้ำลดปุ๋ยลดสารเคมีต่างๆอีก500ไร่ไปปลูกอย่างอื่นแต่เงินได้เท่าเดิม ก็จะต้องเริ่มจากกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเรามีนโยบายตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าให้ผลิตเม็ดพันธุ์ของปาล์มที่เป็นเม็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพปลูกน้อยแล้วได้ปริมาณมากและตอนนี้ก็ทางกรมวิชาการก็ได้ทำสำเร็จแล้วก็คือเริ่มเป็นต้นกล้าแล้วเริ่มจะแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรในการทำสวนยางไอ้สวนปาล์มอันนี้คือการที่จะประสบความสำเร็จในการที่ทำน้อยแล้วก็ได้มาก